ไปไป ชำระ
เอาไม่ใช่อยู่ข้างหลัง
เอาอยู่นี่เหรอ
เอ้า หนาวมาก เอาจำละ
ชำระ ไปชำระไปไป ชำระ
เอาไม่ใช่อยู่ข้างหลัง
เอาอยู่นี่เหรอ
เอ้า ปอเบะจำละ
เจอเพื่อนแล้วเหรอ
ดูการเดินป๊อกแป๊กของมันดิ
แต่เล่นตอน เฮ้ย มึงถ่ายรูปเหรอ ย้อนแสงจัดจัด
สวยป่ะ ไม่ได้เพราะว่าสวยนะ
ย้อนแสงอะ
ไปทำงานภาระ
ทำรายการ วิ่งไปวิ่งไป กลับก่อนเพื่อนเลย
นะทำเป็นเล่น
เออ <laughs> กลับก่อนเพื่อนเลย คุณชำระปิดคลิปก่อน
ที่จะนอน
ปิดคลิป เนี่ย ถือว่าเป็นหมาที่ดีนะดูนี่นี่นี่ช่วยผสมปุ๋ย ออกนอกหลุมเลย โอเค ทำได้ดีมาก ไปหมดแล้วปุ๋ยผสมมาให้มัน ลึกๆเงี้ยนี่ปะ ไปขุดได้
เดี๋ยวกูจะเอาอะไรไปปลูกเดี๋ยว
ไปขุดอะไร ก็ช่วย ไปขุดเพิ่มมา อะไรอะนะ มันต้องนอนหันข้าง ให้เบลอนะ
มีคนที่จานกับตา คืออะไร
ได้เห็นไหมว่ามันก็กินหญ้าของมันอยู่ ไม่มีใครทำอะไรแต้มเลย เมื่อกี้มันก็แค่ทักทายแต้ม เข้าใจไหม นั่นแต้มต้องใจเย็นๆ เราต้องเก็บทรงของความเป็นผู้นำหมู่บ้านไว้
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย มึงเป็นอะไร